สวัสดีเช้าวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 กับบรรยากาศฝนกำลังชุ่มฉ่ำในภาคอิสาน พี่น้องชาวไร่ชาวนาก็เริ่มเข้าสู่ฤดูการทำนาทำการเกษตรกัน ถ้าเป็นหมอลำก็ยังบ่ปิดฤดูกาล ยังบ่พักวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงยังแสดงอยู่ทางกรุงเทพฯ และปริมณฑล เมื่อคืนที่ผ่านมา แสดงอยู่ที่สนามธูปะเตมีย์ กับบรรยากาศผู้ชมเข้ามาเบิ่งเต็มสนาม ผู้ชมในกลุ่มปิดกว่า 3,000 คนที่เขา แต่ถ้าเปรียบเทียบกับมื้ออยู่นวนคร มื้อนี้รู้สึกคนจะน้อยกว่า เพราะเหตุที่มีมหกรรมรถแห่ลำเพลินสะเดิดกับชอช้างมิวสิกปะทะกันอยู่ที่นวนคร จึงแบ่งผู้ชมไปอยู่ตรงนั้นกันอย่างแน่นถนัด ส่วนบรรยากาศเป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาบรรยากาศของรถแห่ของลำเพลินสะเดิดกับชอช้างมิวสิกมาให้ได้รับชมกันในคลิปต่อไป ก็แน่นอนเมื่อคืนที่ผ่านมาขาดทีมรถแห่ อลิสาเสียงใส วรัญชัยสอนศิลป์ ชมพู่ ช่วงลำซิ่ง จึงมีแค่เข็มกมลชัยและเอพลอยมณี แต่ได้แขกรับเชิญแม่นกนกน้อยอุไรพร มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคืนหนึ่ง และพระเอกคนใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอกอภิวัฒน์ ขึ้นเวทีเป็นวันที่ 2
การแสดงใช้เวลา 4 ชั่วโมง บ่ผิดหวังสำหรับแฟนๆ ที่ติดตามเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2565 สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิไปแสดงอยู่ที่พระประแดงอาเขต โดยมีแม่นกน้อยอุไรพรขึ้นเวทีอีกเป็นเทื่อที่ 3 ไผเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของแม่นกนกน้อยอุไรพรก็ไปตามให้กำลังใจกันได้ สำหรับบรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
โอ้ยดีใจคันเหลียวมาแล้วเป็นทิวแถวผา คันเหลียวมาแล้วเราเป็นทิวแถวผา สารคามบอนบานสิพาอ้ายเที่ยวชม สมใจแล้วสิพาพี่ชะตาม มาชมแดนเมืองงามตะกศิลาเมืองฟ้า กองใหญ่งามสมเสือท่าละกองใหญ่งามสมเสือละเบือน้ำอย่างยอดประปานฝ่าเมืองแม่เข้าเป็นแคว้นแดนพุทธมณฑลมนต์เสน่ห์อีสานเพิ่นมีมาปักกี สายน้ำที่ไหลลอยผ่านเจ้าสารคามออกมาฟ้อนลำเพลินยามเดินละสวยงามเส้นเวินยามเดินละสวยงามเส้นเวินก็มีลีลาดังนกหงบินนกขมิ้นละโผบินโบกไปวิจิตงามละแผ่ไหมมากมีหันมาพี่ธานีสมเสือหันมาพี่ธานีสมเสือละเบือน้ำเพิ่นเอิญเมืองป่ายอดยอดอ่อนสลัมเมืองตากศิลามหาสารคามให้แวะมาเด้ออาย ให้แวะมา แน่เด้ออาย โอ้ยเด้ใจ
ขอบคุณครับ เอาผู้ใดถือเลข09ขอเสียงแน่เร็ว น่ารัก
โย่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เอาเมื่อนี้ได้คู่น้องเอ เอพ่อยมานี่อนิสาพโย เมื่อนี้สิร้องบ้านเดาเอพ่อยมานี่
โอ้ย เจ้านายเก่าพี่น้องเจ้านายเก่า
โอ้นกจ้า
ไม่อยาก
เสียงร้องมา เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เจ้าคง จ้า
แม่คืนพิษแม่คืนพิษ
เออ
เอาไหม
ดนตรี
แม่
ได้ยินบ่ว่าบอกขึ้นไหมขึ้นไหม
ได้ยินบ่ดนตรีได้ยินบ่ แม่ร้องพิษแม่สิร้องว่าโอ้ลิงจ้า
เอ้ย ยังนำมาผิดกันอีกอยู่ ยังนำมาหาเรื่องความนี้
อำดีดีดอก อำลูกไส้ไงนั่นน่ะ
นำหาเพิ่นว่าแมวล่าอยู่นี่บ่ได้มีแต่ลิงล่า
แต่กี้เขาเรียกหญิงเหล็กตอนนี้เป็น หญิง ไม่ลำปอ
แม่งเอ้ยเว้าให้มันมีบวกได้ตบหน้าหันเด้ คู่กัดในตำนานเอานกจ๋านกจ๋าขอ
หันรถ เอาหน้าโจกหน้าโจก
ค่ะ ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ คือเก๋าไงเก๋ามาก
หน้า
เอาเสียง
อยู่ใสอยู่ใส ป้า
เมืองแย่งนับกันพี่น้องครับ support กำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้ครับ
ซัพพอร์ตแอปผู้ใต้คนนี้นะแม่
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ฟอนงามๆนะแม่อยู่หนาโมนั่น <laughs> ขอบคุณ มาลัยออนไลน์สุภูสุคนขอบคุณทุกบ้านฮัก เมื่อเอิ้นไปพอกันยุบพระประแดงอาเขตเด้อพี่น้องเด้อ ไปส่งหมอลำ กับกทกับอีสาน วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับ หวังว่าพี่น้อง คงให้ความมวลความสื่นให้ความหักความเมตตากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยุบบางใดอย่าลืมไปให้แรงเชียร์แรงใจได้พี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ สำหรับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอไข่พอพาน8812ชลบุรีกำลังจะไปขยับรถแป๊บหนึ่งนะครับ รถพี่สุดสายใจเอง
ก็เก็บบรรยากาศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แสดงอยู่สนามธูปะเตมีย์เมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 กับบรรยากาศฉากแสงสีเสียง รูปแบบการแสดงเต็มอิ่ม ระบบไฟใหม่ บ่สร้างความผิดหวังแก่แฟนๆ และ FC ที่เข้าไปเบิ่ง สำหรับแฟนๆ ที่อยู่ทางกรุงเทพฯ และปริมณฑล มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่แยกพระประแดงอาเขต ไผอยู่ใกล้ก็สามารถเข้าไปรับชมหน้าเวทีกันได้ แต่ถ้าบ่มีโอกาสได้เบิ่งหน้าเวทีก็เข้าไปในไลฟ์สดของกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้ ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ